ในเรื่องการสัญจรครับก็มีการกำชับหน่วยงานต่างๆครับคุมเข้มนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนช่วงของสงกรานต์ให้บริการรับเรื่องร้องเรียนกรณีถูกเอารัดเอาเปรียบจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงของสงกรานต์ครับให้มีความปลอดภัยมากที่สุดครับโดยกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่างๆอย่างเข้มงวดครับทั้ง การตั้งจุดตรวจจุดอำนวยความสะดวกตามพื้นที่ต่างๆตลอดทั้งเทศกาลสงกรานต์ครับโดยยืนยันนะครับเรื่องของงบประมาณไม่ใช่ข้อจำกัดเพราะได้มีการพูดคุยในที่ประชุมครม.แล้วว่าต้องให้ความสำคัญกับการลดความสูญเสียในช่วงของสงกรานต์ให้ได้มากที่สุดครับ ขณะที่ทางอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับนายจิรุตวิสารจิตกล่าวว่ากรมการขนส่งทางบกได้เปิดศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะชั่วคราว ช่วงสงกรานต์ครับภายใต้โครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสำคัญระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานครับถึง สิบสี่ เมษายนณสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทั้งสามแห่งก็คือมีที่จตุจักรมีที่ เอกมัยนะครับแล้วก็ตรงสายใต้ใหม่ที่บรมราชชนนีครับและสถานีขนส่งผู้โดยสารครับในส่วนของภูมิภาคครับเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนที่เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะในช่วงของสงกรานต์และให้บริการรับเรื่องร้องเรียนกรณีที่ผู้โดยสารถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้รับการบริการที่ดีครับจากการใช้รถบริการสาธารณะ ประกอบกับช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาคือปีหกห้าเนี่ยนะครับมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางท่องเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ยด้วยระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพแล้วก็ระหว่างจังหวัดเนี่ยรวม เจ็ดล้านห้าแสน คนต่อเที่ยว ซึ่งคาดว่าสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยจะมีคนเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยด้วยรถโดยสารสาธารณะเป็นจำนวนมากครับโดยสามวันที่ผ่านมานะครับสามวันที่ผ่านมานะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบเก้านะครับผมก็มีประชาชนเดินทางแล้วกว่า หกหมื่น คนยังไม่ใช่วันนี้วันนี้คือวันที่จะเดินทางเยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
สำหรับนะครับพบปัญหาจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะสามารถแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะชั่วคราวณสถานีขนส่งผู้โดยสารครับอย่างที่บอกไปมีสามแห่งนะครับจตุจักรเอกมัยและก็บรมราชชนนีครับหรือช่องทางร้องเรียนต่างๆของทางกรมการขนส่งทางบกหรือสายด่วนเลยครับหนึ่งห้าแปดสี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ